สวัสดีช่องภูมิใจช่องตนาอุ๋งอิงลำเพลิน Official นะครับ
โอ้ย เจ้าก็ขี่บ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาเนาะ
ในคนละแท่ง
อันแม่ปุกลูกนี่เจ้าของขี่ นี่ นี่เจ้าของขี่
สิมาแอบกินไอติมอิหยังคะเช้าปานนี้
โอ้ย
หญิงเธอกินเบิดแล้ว ฉันเห็นอยู่
นี่เจ้าของขี่
ฉันว่าอิ่มให้
อยากอีกอยู่บ่
บ่มีเงิน
เอาอยู่บ่
เอา มีบ่มียี่สิบบ่
นี่เจ้าของขี่
มันอยู่ในรถพู้นเอาใบซาวมา ไปซื้อไอติมก่อนนะครับทุกคน เบิ่งพู้นน่ะ ผมบ่ซื้อมาให้อ้าย ซื้อเอาเองก็ได้วะยี่สิบบาทได้เงินยี่สิบบาท สวัสดีครับแม่ปี
ก็บ่เห็นออกเต้นลูกดีขึ้นไป
อยากกินไอติม เขาบ่ซื้อไปให้ก็เลยได้มาซื้อเอง
บ่โอ้จะไปกินไอติม
ไอติมหน่อยครับ อุ้ยเอารสอะไรดีอ่ะ ปัญหาคือเลือกยากมาก คุกกี้อันนี้หมดยัง ครับ ค่าโตซ้ำทั้งชุดนอนทั้งไอติมอ่า ได้แล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ฉันก็ได้กินเหมือนกันค่ะ
อันที่สองเด้อสาว <laughs> ขั้นไข่ไอแตกขึ้นมาฉันก็สิหัวขวนนะแล้วมาหายาทุกกินนะ
แท่งนี้เดี๋ยวยังไม่ แท่งนี้ยังไม่กินตอนนี้
มาแม่มาแม่
ทำไมได้กินน่ะ
กินไอติม
ขอทายผู้เดียวได้บ่โคตรจริงนี่หัวทายผู้เดียวได้บ่
เกือบไปละลูก
ขอทายในของผู้เดียวได้
พ่อถ้าไปกินไส้จุ๊บจะเพดาน
เออเออเออ
กินข้าวไข่เพดาน
ก็เออดาดฟ้า
ต้องเพดานสิบ่รู้
เออดาดฟ้าตัวลูก
อยู่เฮือนมีเพดานดาดฟ้าแม่แม่
ป้าจากช่องนี่
อยู่เฮือนมีเพดานเนี่ยผู้ใดบ่เคยเห็นไปเบิ่งเพดานเฮือนเด้อจ้าเด้อ
จังได้จะไปมาเพดาน
โย่
แต่โบราณเขามา
โย่
กินอยู่กินอยู่เพดานน่ะมันหนู
โย
ผู้ปอ
โยโย
สวัสดีผู้สื่อข่าวทุกช่องด้วยนะครับ
โย
ผู้ปอ
โยโยโย
บ้านนักข่าวคือหลายเถอะแม่หันไปเบิ้งเนี่ย
เอาขึ้นไปจะเอาสากมาคืน โอ้ทากำแหม่อันอันนี้ละอีกอันหนึงนะจ๊ะอันเนี้ยหน่อยจะมีสองรุ่นจ้ะ
อันนี้ท่านเดือเครื่องเดี๋ยวนี้ท่านเดือเครื่องวงอยู่นี่
อันนี้ที่เอาไว้ใส่
เศษส่วนหนึ่งตัวนี้ของ
ข้างบนนี่ไง
โอ้ยไม่ติมมีสากสองอันนะจ๊ะมันติมมีสากหลาย
มีจักรุ่นฮะ
สองรุ่นจ้ะ
สองรุ่นเลย
ใส่ L ก็ใส่ M จ้ะ
ใส่ L ก็ใส่ M ไม่ได้ละใส่ L ก็ใส่ M
ไปตลาดเมืองเมืองจ้ะเมืองเมืองจ้ะจ้ะ
อยู่แถวโรงพยาบาล
ป้าดช่องนี้คือการเง่าเนี่ย
ปวดปวดเด้อตอนนั้นแล้วล่ะแม่
อันไม่สาวอยู่เพื่อนก็มีได้จ้ะเอาบ่จ้ะไม่สาว
ไม่สาว
ไม่สาวมีอยู่ไหน
อุ้งอิงไทยชีวิตโคแล้วก็บ่เอามานำ
จักสิมองช่องใด
เปิดไม่กันเลยเขายุติเลยเขาไม่พูดเลยเขาไม่อื่นเลยพูดภาษา
อันพอยุดบ่เคยเห็นเพดานไปเบิ่งนะจ้ะอยู่เพื่อน เพดานจ้ะ
จะคล้องหามว่า
พอยุดเพื่อนมีเพดานบ่เด้
อยู่สองคน
จะได้มา
เขาบอกกันเป็นหมู่
อะอาลีเพื่อนมีเพดานเหรอถามอิงเบิ่ง
ผู้เดียวโอ้ผู้เดียวสองคน
โอปอไปเล่นเพดานไหม
บอกพยุดเพื่อนมีเพดานแล้ว
อุ้ยกล้องนี่กล้องนี่ขึ้นอันได้เปรียบหมู่เนี่ย
ใส่กองไหน
เปิดมาควบมือมาควบกันมือเฮาถือกล้องนี่แม่อันนี้เฮากันซี่เฮาค่ะ
ละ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 
สัมภาษณ์
บ๊ายบาย
เอาไปเอาเด้อ
ก็เว้ากันซื้อๆมือ
บ๊ายบาย
โอ้ยรถแต่หน้าเลย
เอฟซีแม่
เอาตาเดียวพ่อเย่กินไหม
เขาเห็นเจ้าของนอนหรอเขาเลยว่าไปกวนเออแล้วเจอกันที่งานนะ
โอเคโอปอบ๊ายบาย
โอ้ยแล้วมาหอดดอก
แต่อยากหายหาละพานอนเลย
เอาไว้หาตาม
ขี่บ่ได้ขี่สองมือ
ยุ่งไปแล้ว
เอาเปรียบหมู่คักบ่แม่ จะเบิ่งดูนี่
โอ้ย
บ่ไปเอาไม้ซาวโลด
แม่เดินทาง
แม่หน่อยบ้าง
อันนี้มันมัน
ปลอดภัยนะ
ไม่สาว
สั่น
ภูมิเดินทางปลอดภัยนะ
คร
แม่เดินัทางปลอดภัยนะคะ
บ
มีมักพริกบ่จ้าแม่ปุกโลก มีมักพริกบ่จ้ากองนั่นมันมีมักพริกบ่
ฉันถอยก่อน
กระดาษเช็ดถูดเต็มเลย
มีมักพริกมีหยังแหน่ตำบักฮุงอยู่บ่
โอ้ย อันเหยียบอันมันเหยียบบัญชีเจะคล้าของคือเหยียบขี้พื้นหรอปะ
ขี่แม่ปูปู
ครับละเด้อจ้า ทุกทุกๆช่องจ้า
อย่าเฝ้ากลับ มันมาทันได้พ่ออยู่นี่
อันทายแม่ปุกลูกว่าเรื่องขี่ต่อจ้า
บ่ มันมันสิกินข้าวบ่แซ่บ
ย่านสมแขวย่านหิว
บ่ายแล้วมาดมอยู่กันเลยกระดาษอันเปียกข้อ
อัน อิหยังก่อนเพิ่นว่าคนดวงดีไป
หญิงแม่ไปละเด้อ
ไปเก็บเห็ดกับพ่อเตะขี่เพิ่นว่าแม่นบ่
ไปแล้วลูก
คนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด
เออ
แม่ว่ามีแห้งแม่ไข่
คนดวงบ่ดีไปเก็บเห็ดพ่อเตะขี่
นี่
แสดงว่าแม่ปุ๊กลูกไปเก็บเห็ดเห็ดปวกอยู่พ้นนั่นแน่เลยเมื่อคืนนี่จ้า
ว้ายหอมกว่าเรื่องนี้
เงินเสียเงินเสียบอกเอกเงินเสีย
มันมาบายบาย
ครบแปดนาทีหรือยัง
ยังไม่ครบ
บ่
ยังไม่ครบก็ต้องว่า
บ่ บ่
จะได้ปิดพระอบ
พอฤาษีแล้วกันเหยียบขี่คือกันจ้ะนี่
อุ้ย
โม่ก็ว่าเป็นแต่อยากหัวอยู่เนี่ย
ช่อง ช่องนี้ท่านได้ครบน้ำมูเลย
ไปรีบตัวหน่อยเขาก็พี่ชิตากันมา
โอ้ ตั้งนี่ ตั้งนี่
หาเงินไปซื้อกระเบื้อง
ถ้าผัวเก่าอะพาเขามามาปกเบิ้งเบิ้งมุตาเดียวลงไปขี่ตาเดียว
แนมเบิ้งนี่ช่องนี้ท่านครบน้ำมู
พอกันใช้ไปขี่เวลาใด
เอาอันนี้ครบเอ้ว่าแต่ได้หานาที
ประมาณสองทุ่มนิด
บ่มีคนเห็นแม่นบ่
ๆบ่
หรือรับตาขี่
มันมีคนเห็นแต่ว่ามีผู้เหยียบ
แม่น
เออ
บ่บอกน้ำมูบอกน้ำมูตาเดียว
ช่องนั้นครบแปดไปจ้า
ตาก็จะมื่น
อีกนาทีหนึ่ง
เอาสากลงมาแจงพุ่มเร็ว
คันมาพ่อก็ยืมกันใจเอาเด้อความที่น่ะ
มุกสัก
แปดกันสุคนจ้ะแปดแปดเด้อจ้ะแปดแปดจ้าเป็นยังก็ว่าแปด
บ่ทันได้ได้พ่ออยู่
เป้าหมายทุกคนคือแปดนาที
จ้าแปด
เออนี่เด้เขามาน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งเห็ดเด้ที่ไหน
อันนี้ครบแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ่คนละอย่างอันนั้นคนละคลิปเอา
แปดละบอจ้าแปดละบอจ้า
ช่องภูมิใจครบแล้ว
บ่ทันพ่อ
แปด.